ลูกค้ามาด้วยอาการ ไมล์ความเร็วไม่ขึ้นนะครับ ลูกค้า แจ้งว่าไมล์ความเร็วไม่ขึ้นนะครับ
มันดับเลยอะ เสียงมันต้อง แปลกๆอยู่แล้ววันนั้นผมได้ยิน
ครับอันนี้ไฟรูปเครื่องโชว์นะครับแต่ไฟ ABS ฟิวน่าจะขาดไปแล้วครับเนี่ย เพราะไฟไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวผมขับให้ดูครับ นี่ครับไมล์ความเร็วไม่ขึ้นนะครับ ไฟ ABS ขาดไปแล้วแล้วมีไฟรูปเครื่องโชว์ครับลูกค้าเลยมาใส่กล่องยกเลิก ABS ที่ร้านนะครับ เดี๋ยวมาดูครับใส่แล้วจะเป็นไงครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ารถติดโค้ดอะไรนะครับ ไม่รถพี่แค่20,000 กว่าเนี่ย20,000 กว่าก็ไปแล้วครับ
ฮะ
22,260ครับเดี๋ยวมาดูติดโค้ดอะไรครับ ผิดแล้วมั้ง ว่าผิดแล้วครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เซ็นเซอร์วัดความเร็วทำงานผิดปกตินะครับ และเซ็นเซอร์ล้อหลัง ไม่ได้สัญญาณนะครับ ตกโค้ด ไฟหายแล้วครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าฟิวขาดไหม ดูกันยาวๆเลยครับ ว่าจะเป็นฟิว75ฟิวนี้ อันนี้ขาด1ตัวแล้วครับคือ15 อัน ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ จะได้มีบอกว่าฟิวอะไรฟิวอะไรแต่ดึง จะดึงเช็คให้ดูเลยครับ ติดถึงมาก ไม่ขาด อันนี้ขาดอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ไม่ขาดนะครับ ถ้าเห็นฟิวขาดอย่าไปเปลี่ยนนะครับรถไฟไหม้นะครับเดี๋ยวไฟจะไหม้เอานะครับเพราะ ABS มันช็อตอยู่นะครับ อย่าไปเปลี่ยนกันนะครับเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวฟิวไม่ตัดปุ๊บแล้วมันจะ ABS ช็อตปุ๊บแล้วไฟจะไหม้เอานะครับไหม้รถนะครับ ABS เป็นไฟต่อตรงนะครับไม่ผ่านสวิตช์กุญแจนะครับ อันนี้ไม่ขาดนะครับขาด2ตัวนะครับ ให้ดูนะครับฟิวอย่าไปเปลี่ยนนะครับเนี่ย อันนี้ไม่ได้เปิดสวิตช์กุญแจนะครับเนี่ย ถ้าเราเปิดสวิตช์กุญแจปุ๊บนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวดูนะ นี่ครับ ABS ทำงานค้างเลยนะครับ นี่ครับ มันขาดแล้วนะ ขาดแล้วครับ แล้วก็ มันจะมีอีกตัวนึงครับ15 แอมป์ 5 แอมป์นี่นะครับ นี่ครับขาดแล้วครับ อย่าไปเปลี่ยนนะครับ ไฟไหม้รถได้เลยนะครับถ้าเกิดฟิวส์ไม่ตัดนะครับถ้าเราไปเปลี่ยนฟิวส์เปลี่ยนอะไรนะครับ เตือนไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าเปิดสวิตช์กุญแจมาแล้วเนี่ย เราเห็นว่าไฟ ABS มันไม่โชว์เนี่ยครับ คือกล่อง ABS มันช็อตไปแล้วใช่ไหมครับแล้วถ้าเราเห็นว่าไฟ ABS ไม่โชว์อย่างเงี้ย ดูไว้เลยนะครับห้ามเปลี่ยนฟิวส์นะครับ คือ ABS มันช็อตไปแล้วนะครับ เดี๋ยวรถจะไฟไหม้นะครับ ขอบคุณครับ ไม่ดูเลยครับว่ามันขาดครับ ทำให้ดูผมให้ลูกค้าดมลูกค้าบอกเหม็นไหม้เลยครับ ก็ใส่เสร็จแล้วนะครับ ติดตั้งกล่องยกเลิก ABS เสร็จแล้วนะครับ ปลั๊ก ไม่ต้องต่อเข้ากล่อง ไฮดรอลิก ABS เลยนะครับ ผมมาดูกันว่าเป็นยังไงครับ เปิดสวิตช์กุญแจนะครับ ไฟ ABS ยังคงค้างเหมือนเดิมนะครับ ขึ้นแบบเดิมนะครับ ขับไปแล้วเดี๋ยวจะดับเองนะครับ ไฟรูปเครื่องไม่โชว์แล้วนะครับ ถ้าเราไปขายรถ เขาก็ไม่รู้นะครับ เพราะไฟ ABS ยังโชว์อยู่ครับ เพราะปกติแล้วทั่วไปไฟ เปิดสวิตช์มาไฟ ABS จะหายไปเลยครับ ไฟ ABS ดับแล้วครับ ไมล์ความเร็วขึ้นปกติครับ สนใจสอบถามได้นะครับ หรืออยู่ต่างจังหวัดซื้อไปติดตั้งเองก็ได้นะครับมีคู่มือให้ครับ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง2นะครับ ทางร้านทำแต่ Xmax ครับ แล้วก็รับ remap รถ Xmax รับ remap รถมอเตอร์ไซค์ Honda นะครับ รับจูนกล่อง API รถยามาฮ่ารุ่นอื่นก็สอบถามได้นะครับ ถ้าจะ remap ขอบคุณครับ